สวัสดีครับพี่น้อง FC ที่เคารพ นี่ก็นำพี่นำน้องมา เบิ่ง ตกเบ็ดตะกอหน้าดินครับปลากระมังหรือว่าปลาสกาง กินแล้วครับพี่น้องลงเบ็ดไป บ่ท่านได้บอกได้ว่าเด้ กระมังน้อยครับ ใส่มินิ ใส่ปลาสมหรือว่าปลาแดดเดียว จากเมื่อวานนี่ฝนตกน้ำแห้งพี่น้อง ปลาก็บ่ค่อยกินเหยื่อมื้อนี้น้ำใสออกอีก ใสก็ใสโพดใสเกินครับ มาหาถามหมู่เพิ่นว่า นี่จะตอดเป็นโฟมไปกินว่าซั่น เป็นโฟมบ่ได้หยังเลยว่า นี่โตน้อยๆกินเพิ่นว่า เดี๋ยวจะมาเบิ่งมาลุ้นไปนำกันครับว่ามันโตน้อยคือเพิ่นว่าบ่แล้วก็ตอดมีโฟมไปกินแบบบ่ได้โตคือเพิ่นว่าบ่ เนี่ยมีวิธีแก้ไขให้พี่ให้น้องเฮาได้ติดตามได้เบิ่งกันครับ ช่วงปลาบ่ค่อยกินเหยื่อบ่ค่อย ได้โตต่อแต่มีโฟมไปกินมันแก้ไขแนวใด ลง3ขั้นพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้น้องมาเบิ่งกันครับขั้นมัน ขั้นหนึ่งขางนี่ขางทั้งเลิกทั้งกลางว่าง สองขั้นอยู่เลาะฟัง กินอีกแล้วครับ บ่ติดพี่น้องก็สิส่งคือแม่นเพิ่นว่านั่นล่ะ ส่งต่อแล้วแต่เม็ดโฟมไปกิน นี่ครับต่อปอกก็ติดบ่ ส่งสิติดอยู่ นี่ครับใส่มินิ ใส่เดียวกันพี่น้อง มันก็ต่อผาดตัวนึง นาซีเมนร่วม หมู่คนวายออกมาตอบจะมีโฟมไปกิน โอ้ยข้าวเดี๋ยวตอบพอแปลกบติดจ้าเกลียวแต่มีเอาขึ้นมาเป็นโฟมหมดละ เดี๋ยว <coughs> ผมจะแก้สถานการณ์ให้พี่น้องเขาเบิ่งกันช่วงที่ ปลาตอดเดี๋ยวโบติดเบ็ด ปลาตอดปลากินโบติดเบ็ด นั่นๆเงี้ยๆเดี๋ยวก็เอามีโฟมไปกิน มีโฟมรุด มีวิธีแก้ครับพี่น้อง ผมเบิ่งบีก่อน ว่ามัน หลุดมันหลอนเป็นเบิดบ่ คันซ้ำนี่ถือว่าปกติพี่น้อง เรื่องธรรมดามันต้องบ่ติดแน่ล่ะ แต่คันแบบบ่ติดเลย ลง ไม้ไหนก็ บ่ได้โต มีแต่ตอดมีโฟมหลุดไปซื่อๆอันนั้น ถือว่าผิดปกติครับต้องแก้ไข นี่ครับพี่น้องตอดบาท2 บาท เอามีดโฟมไปกินเบิดแล้วครับ แม่นคือเพิ่นว่าอีหลี นี่ครับเก่งอีหลีครับพี่น้อง ทั้งหลอนกินเนื้อทั้งเม็ดโฟมเอาไปเบิด ตอดแป๊กๆๆบ่ยอมติด เดี๋ยวแก้ไขหลังนี่ก่อนครับพี่น้อง นะครับหลังแก้ไขติดเดี๋ยวครับ เอาติดยังหลุดอยู่ แสดงว่ากินบินแห้งครับ ยังบ่ได้โตครับ เดี๋ยวแก้ไขให้พี่น้องเราได้เบิ่งกันสักก่อนครับ มาสิได้โตบ่แก้ไขเดี๋ยว เป็นปลาหน่อยหลายพี่น้อง ลักษณะนี้คือปลาหน่อยหลาย แต่ปลาหน่อยก็ต้องได้โต ต้องมีน้อยครับพี่น้อง นะครับหลังแก้ไขครับ มีโตบ่ อยู่บ่ อยู่เดี๋ยวครับ นี่ครับ เป็นปลาคุยล่ามพี่น้อง ปลาคุยล่าม ติดบินบินพี่น้อง ติดลิ้นที่ปากบินบิน นี่ครับสาเหตุที่ <coughs> เฮาบ่ได้ตัวมัน <coughs> นี่ครับวิธีแก้ไขก็คือ เม็ดโฟมเฮาบีครึ่งครับ นิดหน่อยนิดแน่ก็สร้างครับบีครึ่ง เดี๋ยว ก็เอามันจะได้แล่นไวกว่ากันครับปลายเบ็ดก็สิโผล่แห้งกว่ากัน โผล่หลายกว่า มาเบิ่งอีก ไม้ที่สองครับหลังจากแก้ไข มาสิติดโดดบ่ นี่พี่น้อง เม็ดโฟมเฮากลมๆแนวนี้ นี่ครับนี่เฮาบีครึ่งครับ ถ้าเม็ดใหญ่เฮาบีเป็น4ส่วน นี่ครับ แล้วเกาะเข้าไปมันสิบางกว่ากันครับพี่น้องสาเหตุมันแล้วก็มันสิตูดง่าย เม็ดโฟมสิตูดสิ แล่นจะคมเบ็ดไวกว่า ถ้าเม็ดน้อยๆอีหลีให้เฮาบีบครับ ถ้าเม็ดซ้ำนี่ก็ยังบีครึ่งครับ ต้องเอาเม็ดน้อยกว่านี้ถ้าเม็ดน้อยกว่านี้ก็คือเฮา เม็ดประมาณนี้พอดีพองามครับแต่ว่าเฮาเกาะโหลดมันสิบ่ติดปลาครับให้เฮาบีบจังซี่ครับ บีบแล้วเนียงๆจักหน่อยนึงครับ ให้มันแตกโตคลายโตเพื่อให้คมเบ็ดเฮาทะลุได้ง่าย มันสิมอนสิอันนี้พวกกันครับบีบแปะๆแนวนี้ครับพี่น้อง บีบแปะๆแบบนี้บ่ต้องย้านว่าปลาบ่กินหรอกครับ นี่เฮาเกี่ยวเบ็ดเฮา บ่แต่มาจึกๆก็คือติดโดดนะครับพี่น้องตัวแก้ไขกินอีกแล้วครับ อยู่ครับ นั่นครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับก็กินเม็ดที่แก้ไขครับไอ้เม็ดที่บ่ได้แก้ไขนี่ถามว่ากินก็คือบ่ติดครับ นี่ครับมัน เดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันครับ นี่ครับเบิ่งกันใกล้ๆครับ มันสิประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับตีไปเลยครับบ่ต้องย้านว่าบ่กินดอก มาตอดคือติดเลยพี่น้อง บ่คือเฮาเสียบเบิดเม็ดเลยแต่มาเกาะเบิดเม็ดนี่สิบ่ติดครับ ตอดปอกก็สิหลุดไปเลยขาดไปเลย เพราะว่าปลายเบ็ดเฮาบ่โผล่หลายแล้วก็มีโฟมที่เฮาเกาะนี่มันสิ ฝืดครับมันบ่ลื่น นะครับพี่น้องหลังจากเฮาแกะครับติดอย่างเดียวแล้วครับ โอ้หลุดไปซ้ำพี่น้อง หลุดแล้วครับหลุดแล้ว ขนาดปลานี้กินไปทั้งสาม มีโฟมเสียเบิดครับ นี่ครับหลังจากที่เฮาเฮ็ด แบบนั้นแล้วมันสิได้โตมันพี่น้อง นี่ครับมันจะ ตูดมอนกว่ากันครับมันเมินลื่นๆ
บดเอาเพิ่น ผัดดึงคือกัน ขึ้นว่านี่เพิ่น เสียบเหงื่ออยู่ เลือกขึ้นคอน
มีสองขั้นตอนเลย กินบินบินพี่น้อง ครับพี่น้อง ตกปลากระมังหรือว่าปลาสกลางมื้อนี้ก็ คือสิขอจบคลิปส่ำนี้ก่อนครับแต่ว่าผมก็สิยังตกไปเรื่อยๆอยู่อีกประมาณจักชั่วโมงครึ่งครับมีเวลาอยู่ คือจังซี่พี่น้อง เมื่อที่ปลากินแล้วบ่ยอมติดหรือว่าหล่อนกัดแต่เม็ดโฟมไปกิน บ่ค่อยติดปลานี่ก็เทคนิคมันก็คือผมว่านะพี่น้อง ให้เอาเม็ดโฟมมาแล้วก็ แบ่งออกครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็นเม็ดใหญ่เราก็แบ่งเป็น4ส่วนก็ได้พี่น้องนี่สมมุติว่าเม็ดใหญ่แนวนี้ ครับเม็ดใหญ่กับเม็ดน้อยประมาณ ตัวเม็ดน้อยนี่เราแบ่งครึ่งครับ หยิกแบ่งครึ่งแบบนี้ครับ แล้วเราก็เกาะเบ็ดครับ ส่วนเม็ดใหญ่แบบนี้บาดนี้ เราจะแบ่งเป็น4ส่วนครับ เพราะมันใหญ่ เราต้องแบ่งเป็น4ส่วน พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันสิบ่เห็นบ่ได้กินหรอกครับพี่น้องนี่ เราก็แบ่งซ้ำ ประมาณนี้แบ่งเป็น4ส่วน เหตุผลที่เฮ็ดแบบนี้คือ เวลาเราเกาะเบ็ดแล้ว เกี่ยวตะขอแล้ว มันสิเฮ็ดให้มันลื่นมันมอนแล้วก็มันก็น้อยๆอยู่ในตะขอพุ่น แล้วส่วนมันเกี่ยวมันเกาะนี่มันสิบ่แน่นแฮงเวลาปลามาตอดปุ๊บมันก็สิถูกทันทีเลยครับ เพราะปลาที่ กัดเม็ดโฟมไปซื่อๆนี่คือปลามันดูดเข้าไปแล้วมันก็พ่นออก พอมันพ่นออกถ้าเบ็ดเฮาบ่โผล่แฮง มันก็สิเกาะนิดเดียวครับพอตึกนิดเดียวมันก็ดูดไปแล้ว มันก็เม็ดโฟมมันขาบอยู่นี่ปลามันกัดอยู่มันก็สิ สะบัดดุดไปเลยครับเพราะว่ามันพ่นออก บาดนี้ถ้าเฮาเฮ็ดแบบนี้นั่นเวลาปลายเบ็ดเฮาไปเกาะปลาปากปลานี่ มันสิเกาะเม็ดโฟมสิดุนกว่ากันครับมันก็สิดุนขึ้นมา ขวนเบ็ด ตัวเบ็ดเฮาก็สิไปปักเข้าในปากปลา นั่นคือเป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเฮานำไปใส่ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพวกนั้น นี่ครับขนาดบิปานนี้มันยังเอาไปกินเสยอยู่ หล่อนไป เพราะว่าปลาดูดเข้าปากแล้วก็พ่นออก พ่นออกไว้ครับพี่น้องบ่แม่นดูดเข้าไปแล้วก็แล่น ติดเลยจังซี่บ่แม่นครับ ดูดเข้าไปแล้วก็พ่นออก นะครับ กินติดอีกแล้วพี่น้อง ปลาสิเขากินเป็นงวดเป็นงวดครับ ถ้ารอได้มันก็ได้อยู่พี่น้องแต่ว่าผมบ่รอหรอกครับ เพราะว่าผมต้องการปลาหางแดง ตัวนี้แม่ใหญ่พี่น้อง นี่ครับ หาหม่องปลาหางแดงกินครับ มีไม้ปลาหางแดงมีไม้ปลาคุล่ามครับ เราต้องการปลาหยังเราก็ไป บริเวณที่ปลานั่นอยู่ มันก็สิได้ ตามที่เราต้องการครับ ก่อนที่จะวดเดี๋ยวเอาพี่น้องเขาเบิ่งกันครับ เอาปลาที่ได้มัน ก็สิได้ไปประมาณพูดเกือบๆ โลครับพี่น้อง ถ้ามันกินก็สิกินก็พอกินนะครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาหางแดงก็มีครับ บ่หลาย ครับ ท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องเฮาผู้ที่ติดตามอยู่ดีมีแฮงกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับ คิดเงินก็ให้ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง ร่ำๆ รวยๆ กัน สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงกันเบิดผู้ทุกคนครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
5 โล ตกเบิดได้ ประมาณ 4 โล 8 โมง